สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเชลซีครับทีมจ่าฝูงทีมเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้เรามาดูกันซิว่าเหตุใดที่เชลซีหรือว่าสิงโตลอนดอนยังยืนหนึ่งเหนือทีมจากแมนเชสเตอร์แล้วก็ทีมจากลิเวอร์พูล นี่คือ7สัญญาณอันตรายนะครับที่สามารถบ่งบอกได้ว่าซีซั่นนี้อาจจะเป็นปีทองของเชลซีครับ7ข้อนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนถ้าชื่นชอบกันในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสามารถไปกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ได้เลยนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่อง Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ มาเริ่มกันนะครับที่ข้อแรกก่อนเลยเชลซีเป็นสโมสรที่แข่งขันเพื่อ trophy อย่างสม่ำเสมอ นี่คือแรงกระตุ้นชั้นดีสำหรับเชลซีฟุตบอลคลับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เชลซีอยู่ภายใต้การบริหารงานของเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิช แชมป์พรีเมียร์ลีก ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของเสี่ยหมีเสมอมาครับ และที่ผ่านมาเสี่ยหมีมีแรงปรารถนาในการที่จะสัมผัส trophy major มาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่เสี่ยหมีเข้ามาเทคโอเวอร์บริหารงานเชลซีนั้นเชลซีเป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้เยอะมากๆครับซึ่งแน่นอนครับกุนซือทุกคนที่เข้ามาร่วมงานกับเสี่ยหมี ย่อมต้องรู้อยู่แก่ใจ ว่าแรงปรารถนาของเสี่ยหมีนั้น สูงแค่ไหน ใครเข้ามาแล้วแล้วทำให้ทีมของเขาพัง หรือว่ายังสเปะสปะไร้ทิศทางขาดความชัดเจน เสี่ยหมีก็พร้อมที่จะแยกทางได้เลยนี่คือการทำงานของเสี่ย เปลี่ยนทุกครั้งดีทุกครั้ง เสี่ยมีการคิด วิเคราะห์แยกแยะ ว่ากุนซือคนไหนที่จะเข้ามาแล้วแล้วสามารถสร้างหรือว่ายกระดับ เชลซีให้ดีกว่าจุดเดิมได้ แล้วสิ่งที่เขาเปลี่ยนจากแฟรงค์ แลมพาร์ดและกลายเป็นโทมัส ทูเคิลนั้นเขาคิดถูก เพราะว่าทูเคิลเอง กุนซือมือถึงเพียบด้วยบารมีประสบการณ์โชกโชน และแน่นอนครับมีแรงทะเยอทะยานสูงมากเป็นเคมีที่ตรงกับเสี่ยแบบเป๊ะๆเลยแล้วทูเคิลรู้อยู่แก่ใจ ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้เชลซีชุดนี้ดีพร้อมสำหรับการลุ้นแชมป์ และทำอย่างไรเพื่อให้เชลซีชุดนี้พัฒนาก้าวไปสู่การลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้ การทุ่มซื้อ 97.5 ล้านปอนด์ซื้อตัวลูกากูบางคนบอกว่าบ้าหรือเปล่า แต่ทูเคิลไม่สนใจเขาไม่แยแสครับเพราะว่างานโค้ชเนี่ยมันมีชีวิตที่สั้นมาก และเขารู้ดีว่าการคุมทีมเชลซีนั้นมันไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อยกเว้นมันต้องเป็นแชมป์ให้ได้และคุณต้องต่อยอดให้ได้ จากแชมเปี้ยนส์ลีกสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าคุณทำได้ คุณเป็นที่รักของเสี่ยแน่นอนครับ แล้วการเข้ามาของลูกากูถือว่าเป็นการซื้อที่ถูกจุดแล้วก็ไม่แน่นะครับในบั้นปลายลูกากูอาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของทูเคิลด้วยสำหรับในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เชลซีและเสี่ยหมีรอคอยและที่สำคัญองค์ประกอบส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้เชลซีกลายเป็นทีมที่คู่แข่ง หวาดผวาเป็นทีมคู่แข่งที่รู้สึกไม่สนุกเลยเวลาที่จะเผชิญหน้า นี่คือสิ่งที่เป็นข้อแรกของเชลซีเป็นสัญญาณเตือนทุกๆทีมนะครับว่าซีซั่นนี้พวกเขามีสิ่งนี้ครับ ข้อที่2ครับ ขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมส่งใครลงมาเล่น แทบไม่ได้แตกต่างกันเลย ในหลายๆเกมโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ ทั้งในลีกและยุโรป หลายๆเกมมันสะท้อนให้เห็นถึงว่า เหตุใดขุมกำลังสำรองถึงสามารถสร้างความแตกต่างในระหว่างเกมได้ ฟุตบอลครับ และยิ่งเป็นฟุตบอลที่ต้องสู้ในฤดูกาลปกติ แข่งขันกันอย่างยาวนาน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน ขุมกำลังสำรองถือว่าสำคัญเป็นอย่างมาก คุณไม่สามารถชนะหรือว่าคว้าแชมป์ได้แค่ 11 คนตัวจริง แต่ถ้าคุณมีขุมกำลังสำรองที่ดีพร้อม และมีศักยภาพเท่าเทียมกัน ถ้าคุณมีขุมกำลังแบบนั้น คุณได้เปรียบกว่าหลายๆทีม แล้วเชลซีชุดนี้มีขุมกำลังที่ทั้งใหญ่และยืนระยะได้แบบยาวๆได้เลย มีบางเกมครับ ที่เราได้เห็นว่าเฮ้ย นักเตะอย่างเอ็นโกโลกองเต้เป็นตัวสำรองด้วยเหรอ เฮ้ยเขาไม่ใช่ผู้เล่นระดับทั่วไปหรือว่าระดับธรรมดานะฮะเขาเป็นแข้ง special มาก แต่เป็นสำรองเหรอนี่คือดุริกีแชมป์พรีเมียร์ลีกดุริกีแชมป์โลกเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดแต่เมื่อใดที่เชลซีวางก้นของกองเต้นั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง อันนี้ชัดเจนว่ามันคือตัวสะท้อนให้เห็นถึงขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมและ คุณภาพแห่งความมั่นใจในทีมเชลซีชุดนี้ หรือแม้กระทั่งเมสันเมาท์ ที่การันตีตัวจริงแน่ๆเป็นนักเตะที่อยู่เหนือธรรมดาและไม่มีใครคิดว่าจะโดนถอดออกง่ายๆ แต่ในบางเกมทูเคิลก็ถอดเขา หลังจากที่ผ่านพ้นไปในครึ่งเวลาแรก แต่เวลาที่ทูเคิลสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตัดสินใจอะไรบางอย่างมันมีเหตุผล เพราะว่าเขาเองก็เชื่อมั่นในขุมกำลังชุดนี้ เขารู้สึกได้แน่ใจว่า ตัวจริงและสำรองไม่ได้แตกต่างกัน ใครได้รับหน้าที่ใครได้รับบทบาทใครได้รับโอกาสลงสนาม ทำได้ดีแบบ ไม่มีที่ติพอๆกัน ในบางเกมเราได้เห็นว่า กองเต้ก็ลงไปแทนเมสันเมาท์อย่างในนัดที่เจอกับสเปอร์ แล้วการเปลี่ยนตัวครั้งนั้นทูเคิลก็ได้ให้เหตุผลว่าเขาต้องการใครสักคน ลงมาเติมความสดในเกมแดนกลางสุดท้าย การเปลี่ยนตัวของทูเคิล มันได้ผลชะงักเลยครับ บุกชนะสเปอร์ได้แบบนิ่มเท้ามากในวันนั้นถ้าใครจำกันได้ หรือแม้กระทั่ง การที่คุณไม่มีลูกากู ปราศจากติโมแวร์เนอร์2นักเตะกองหน้าธรรมชาติ2คนพร้อมกัน เป็นบางทีมเนี่ยไปแล้วครับทรงเสียไปแล้วครับแต่เชลซีไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทูเคิล มีแผน2และ3รองรับ เขาส่งไคฮาแวร์ตซ์เขาส่งคาร์ลสันโอดอยลงมา แล้วคนที่ส่งลงเล่นเนี่ยตั้งแต่ในเกมกลางสัปดาห์ทั่วยุโรป จนมาถึงในเกมพรีเมียร์ลีกและนัดล่าสุดที่เจอกับนอริชซิตี้ ทั้งไคฮาแวร์ตซ์และโอดอยก็มีส่วนร่วมกับการได้ประตูของเชลซี หรือแม้กระทั่ง ถ้าขยับไปในแดนหลัง เราก็ได้เห็นว่า ทูเคิลสามารถหยิบจับตัวเลือกได้หลากหลายมาก เขาอยากจะใช้ความเก๋า ได้หมด เขาอยากจะหยิบจับเอาความสดลงไปสู้กับคู่แข่งได้ทั้งนั้น ในบางเกมเราได้เห็นว่าไอ้หนูชาโลบา เด็กวัยรุ่นฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแบบเนี้ย ลงไปเล่นแล้วโอ้โหทำไมเล่นเหมือนผู้ใหญ่จังวะ หรือแม้กระทั่งในบางเกมทูเคิลใช้งานเตียโกซินวากองหลังมากประสบการณ์ อายุเกือบแตะหลัก37ปีแล้วเนี่ยแต่ในวันนั้นเตียโกซินวา เล่นได้อย่างเนียบ คว้ารางวัล Man of the Match เห็นไหมครับ นี่คือคุณภาพนักเตะที่เชลซีมี แต่บางทีมไม่มีแบบนี้ ข้อที่3ครับเชลซีมีการแข่งขันที่สูงแล้วมันทำให้เชลซีมีหมัดน็อกหมัดที่2หมัดที่3หมัดที่4และไปเรื่อยๆครับ อย่างที่ผมบอกครับ ฟุตบอลในการลุ้นแชมป์คุณต้องมีขุมกำลังที่ดีพร้อมอย่างน้อยๆขอให้มันมีประมาณสัก 15-16 คน ที่เป็นในกลุ่มที่สามารถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนและทดแทนกันได้ตลอดเวลา และถ้าคุณมีทีมที่ดีแบบนั้นคุณสามารถต่อยอดตัวเองได้นั่นมันสะท้อนเห็นถึงว่าสำรองสำคัญอย่างไร แล้วที่ The Bridge ครับเราก็ได้เห็นว่าทีมเชลซีชุดนี้มีการแข่งขันภายในกันสูงมาก ตัวผู้เล่นในแต่ละจุด ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูเซนเตอร์ฟูลแบ็กสองข้างคู่มิดฟิลด์ ตัวรุก3ตำแหน่ง มีการแข่งขันกันทั้งหมดครับ แล้วทุกคนพร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้อยู่ในมือและทุกคน จะได้รับโอกาสของตัวเอง เท่าๆกัน และเวลาที่ได้รับโอกาสคุณต้องคว้ามันให้ได้ คุณต้องสร้างความประทับใจให้กับโค้ชให้ได้ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้โอกาสคุณมีแน่นอน เพราะว่าโทมัสทูเคิลถือว่าเป็นกุนซือที่แฟร์เป็นกุนซือที่แมนแมนโอกาสของคุณมีอยู่แล้ว ขอให้ว่าคุณมีแรงกระหายในการเล่นไหม คุณสามารถตอบโจทย์ในการเล่นหรือเปล่า คุณสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือเปล่า มันอยู่ที่คุณเท่านั้นครับ อยู่ที่คุณเท่านั้นที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง นี่คือเรื่องที่ดีครับ ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งมันต้องมีการแข่งขันกันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าบางคู่มิดฟิลด์เล่นห่วยแตกแค่ไหนนัดต่อมาก็ยังลงเล่นต่อไป ส่วนคนอื่นครับซ้อมหนักเพียงใด เล่นได้ดีแค่ไหนยังไม่ได้รับโอกาสแบบนี้ไม่ใช่ครับ มันไม่เกิดขึ้นในทีมของทูเคิลไง ทีมของทูเคิลพอการแข่งขันมันสูง ใครทำดีได้ลุยต่อ ใครทำแย่โดน drop ไป มันเลยทำให้ทุกคนพร้อมที่จะเปล่งพลังออกมา ทุกคนพยายามที่จะเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา มันก็เป็นประโยชน์ต่อภาพรวมต่อองค์กรถูกต้องไหมครับ แล้วมันทำให้เชลซีนอกเหนือจากมีหมัดแย็บคอยดูเชิงแรกๆแต่เชลซีมีหมัดน็อกหมัดที่ 2 หมัดน็อกหมัดที่ 3 หมัดน็อกหมัดที่ 4 จากผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างถ้าเรามองถึงตัวผู้เล่นที่สามารถทำประตูแน่นอนครับลูกากูทำประตูในลีกไปแล้ว 3 เท่ากับเมสันเมาท์ที่ 3 และเบนชีเวลที่ 3 เห็นไหมครับ มีกองหน้าตัวเป้ายิง 3 กองกลางตัวรุกยิง 3 และยังมีแบ็กซ้ายยิง 3 มียิง 2 นะครับ 2 คนและมาจากผู้เล่นตำแหน่งแนวรับ เทโวชาโลบายิง 2 รีสเจมยิง 2 เห็นไหมครับ นี่แหละคือหมัดน็อกพิเศษน็อกที่ 2 น็อกที่ 3 เรียกได้ว่าทุกพื้นที่ของสนามเชลซีมีหมัดน็อกที่จะน็อกคู่แข่งได้ทั้งหมดครับ ข้อที่ 4 ครับ ความสำคัญของบิ๊กรอมโรเมลูลูกากู ตอนที่เชลซีชนะนอริชซิตี้ 7-0 ในวันที่ไม่มีลูกากูเนี่ยแต่ละคนมองว่า โอ้โห พอไม่มีลูกากูทำไมทีมมัน flow จัง และยิงได้ขาดขนาดนั้น ในขณะที่ลูกากูที่ผ่านมาเป็นนักเตะเป้าสะอาด ยิงยังไงก็ไม่เข้า ไม่มีชื่ออยู่บน scoreboard โอเค อันนี้ไม่เถียง หน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญของลูกากูคือการยิงประตูครับ แต่เขาเองก็มีบทบาทสำคัญที่บางคนอาจจะไม่เห็น อย่างเช่น เป็นตัวคอยก่อกวนแนวรับคู่แข่ง เอารูปร่างที่ใหญ่ กระทุ้งกระแทกเซนเตอร์ที่ใหญ่เหมือนกัน การวิ่งหาที่ว่างดึงสมาธิกองหลัง การลงมารับบอลเชื่อมเกมเขาก็ทำ การช่วยเล่นป้องกันเกมรับเขาก็ทำ หรือว่าใช้ความเร็วกระชากไปข้างหน้าแล้วเปิดทางให้กับเพื่อนเขาก็ทำ มีโอกาสในการผ่านบอลให้กับเพื่อนเขาก็ทำ มันคือบทบาทสำคัญที่ทูเคิลยอมรับว่ายังไงก็แล้วแต่ ลูกากูก็มีความสำคัญต่อทีม แล้วเป็นกองหน้าที่มีสไตล์แบบไม่มีใครเหมือน ผู้เล่นชุดนี้ของเชลซีไม่เหมือนลูกากูครับ ลูกากูนี่คือหนึ่งเดียวเลย the only one เลย แล้วทำหน้าที่ตามที่ทูเคิลต้องการได้ เพียงแต่คุณต้องมีประตูด้วย ถ้าคุณมีประตูเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ลูกากูจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ แล้วข้อที่ 5 ครับ เชลซีชุดนี้มีตัวพิเศษในการยกระดับ ตัวพิเศษคืออะไรครับ ตัวพิเศษคือตัวโจ๊กเกอร์ ตัวที่บางทีคุณไม่ได้คาดหวังแต่เข้ามาให้ครับ อย่างเช่นนาทีนี้ ตัวพิเศษหรือว่าตัวโจ๊กเกอร์ของเชลซีเนี่ยก็คือมาเตโอโควาซิส จนถึงตอนนี้นะครับโควาซิสทำแอสซิสต์ให้กับเชลซีไปแล้ว 5 ลูกครับ จากการได้เล่น 9 เกม และตัวจริง 8 เกม เขาทำแอสซิสต์ไป 5 ลูกนะฮะ เหนือที่สุดกว่าหลายๆคน ซึ่งมันน่าแปลกใจก่อนหน้านี้ ตลอดระยะเวลาที่เล่นบอลอาชีพมา 11 ปี เขาไม่เคยทำแอสซิสต์ได้มากถึง 5 ครั้งมาก่อนเลย แล้วครั้งนี้ผ่านมาแล้ว 9 เกม คุณทำไปแล้ว 5 นัดเนี่ย แล้วยังมีเวลาในการทำแอสซิสต์อีกด้วยนะครับ นี่แหละครับคือตัวพิเศษของเชลซีที่มี ข้อที่ 6 ครับ เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ สังเกตไหมครับ ทุกปีเกมรับเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ปีที่แมนซิตี้คว้าแชมป์ในซีซั่นล่าสุด เกมรับเนี่ยแหละครับคือจิ๊กซอว์สำคัญที่สุด การประสานงานระหว่างจอห์นสโตนและรูเบดิอาสยังมีฟูลแบ็กชั้นดีขนาบข้างสองฝั่ง แล้วแนวประตูที่ยอดเยี่ยมอย่างเอเดซอนมาเลยทำให้เกมรับของซิตี้เจาะเข้ายากมากทำประตูใส่ซิตี้ยากมาก พอเกมรับดีเกมรับนิ่ง โครงสร้างสำคัญอยู่ตัวและมั่นคงทำให้องค์ประกอบส่วนอื่นเล่นกันได้ง่ายมากขึ้น คุณตรึงสกอร์อยู่ที่ 0-0 เกมรับไม่เสียเลย แต่สักพักคุณเล่นไปเรื่อยๆ เกมรุกคุณยิงได้ สุดท้ายคุณชนะได้ 1-0 3 แต้มเหมือนกัน ดีกว่าว่าคุณยิงไป 1-0 แล้วคุณมาเสียง่าย 2 ลูก กว่าคุณจะตามเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากนะครับ มันคือการโยนภาระให้กับตัวรุกไง แต่เกมรับของซิตี้ในปีนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแข็งแกร่งเหลือเกิน เช่นกัน ในปีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกได้ พวกเขาก็มีเกมรับที่ดีนำโดยฟานไดค์แล้วก็เอเดซอนเห็นไหมครับ ส่วนเกมรับของเชลซีอาจจะเป็นเกมรับที่ดีที่จะทำให้คุณเป็นแชมป์ก็ได้วลีแบบนี้มันใช้ได้ครับ มันไม่ล้าสมัยเลย โดยเฉพาะยิ่งใช้กับวงการลูกหนัง เกมรับปีนี้ของเชลซีเหนียวแน่นมาก เสียในลีกเพียงแค่3 2 ใน 3 เป็นจุดโทษ อีก 1 เป็นบอลฉลับ คุณจะมายิง Open Play ใส่เชลซีเนี่ยบอกเลยว่าคุณต้องแม่นยำมาก แล้วก็เป็นการยิงที่ยากมาก ถึงจะเจาะแนวรับเชลซีชุดนี้ได้ แม้ว่าพอสโคจะปรามาสเกมรับเชลซีชุดนี้เอาไว้ว่าอ่อนที่สุดในบรรดา top 4 นะครับ อันนี้เข้าใจ เพราะเขามองแค่ตัวผู้เล่นไง มองว่าโอ้ติโกซินบา 37 มีชาลบาที่ยังวัยรุ่นคริสเซนเซนก็ยังหนุ่ม แต่ถ้ามองถึงแมนยูเนี่ยมีวารานมีแบ็กไกว ลิเวอร์พูลมีฟานไดค์มาติดโกนาเต้แต่อย่าลืมนะครับทีมเชลซีพวกเขาเล่นเป็นทีม แม้ว่าจะมีแก่ผสมวัยรุ่นผสมพลังหนุ่มแต่เชลซีช่วยกันเล่นเป็นทีมรับกันเป็นทีมและเมนดี้เองก็เหนียวหนึบ ยิงประตูผ่านเขายาก แล้วข้อที่7ครับสุดท้าย เชลซีผ่านเกมยากมาแล้วด้วย ผ่านมาแล้ว9เกมเชลซีผงาดนำฝูง นำเหนือลิเวอร์พูลอยู่1แต้มเหนือเรือใบสีฟ้าอยู่2แต้มแต่สิ่งที่ทำให้โทมัสทูเคิลกับลูกทีมสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยมีความ proud มีความมั่นใจมากขึ้นก็คือพวกเขาเนี่ยผ่านเกมยากมาแล้ว บุกไปเยือนสังเวียนแข้งที่มันหยิบ3แต้มได้ยากมากนั่นคือเอมิเรตสเตเดียมกับอาร์เซนอลพวกเขาหยิบ3แต้มได้ ไวท์ฮาร์ทเลนหรือว่าบ้านของสเปอร์ก็หยิบ3แต้มมาได้แบบนิ่มเท้า ไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลเจอกับทีมแข็งเหลือผู้เล่น10คนยังหยิบมาได้1แต้มมีแค่ว่าเวลาเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันแพ้แมนซิตี้แต่พวกเขาไม่พลาดกับทีมเล็กเวลาเจอกับเกมที่ต้องชนะต้องมี3แต้มพวกเขาทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้มันเลยทำให้เชลซีขยับขึ้นไปข้างหน้าเหนือกว่า19ทีม นี่เป็น7สัญญาณอันตรายนะครับที่มันสามารถมองได้ว่าซีซั่นนี้อาจจะเป็นปีทองของเชลซีแต่หนทางยังอีกยาวไกล ยังต้องลุ้นกันต่ออย่างไรก็ตามครับมันเริ่มที่จะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วว่าการลุ้นแชมป์ครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับแต่มีเชลซีด้วย นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยครับที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ support อีกากันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ